ท่านผู้ชมครับผมอยู่ที่จุดผ่านแดนไทยลาวสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่หนึ่งนะครับเชื่อมระหว่างหนองคายไปนครหลวงเวียงจันทร์ของลาวนะครับ สะพานแห่งนี้เปิดดำเนินการมา ยี่สิบแปด ปีแล้วนะครับแล้วก็เมื่อ สิบสาม ปีที่แล้วทางลาวมีสถานีรถไฟแห่งแรกนั่นคือสถานีท่านาแล้งซึ่งอยู่ห่างจากนี้ไม่ไกลนะครับหลังจากที่ทางรถไฟสายจีนลาวเปิดดำเนินการเมื่อวันที่ สาม ธันวาคมที่ผ่านมาปรากฏว่าแค่เดือนกว่าๆผ่านไปความคึกคักเกิดขึ้นบริเวณนี้นะครับวันนี้มีโอกาสมาเจอผู้คนที่หลากหลายโดยเฉพาะคนที่มีอาชีพขับรถบรรทุกอาจจะเรียกว่าเป็นสิงห์รถบรรทุกก็ว่าได้ เส้นทางหลักๆที่คุณสงกรานต์วิ่งเนี่ยเมื่อก่อนก็วิ่งจากจากจีนเข้ามาที่เชียงของ
จากจีน ครับ
เล่าให้ฟังหน่อยครับระยะทางเป็นยังไงตอนนั้น
โอ้คดเคี้ยวมากแล้วเขามันสูง
แล้วก็ไปส่งที่ตลาดไทยใช่ไหมฮะ
ครับ
ใช้เวลาเดินทางสองวันเลยเหรอฮะ
สองวันครับ
ระยะทางสักกี่กิโล
พันกิโลครับ
พันกิโลเลยนะเราพักผ่อนสักกี่ชั่วโมงยังไงครับ
ครับ วิ่งสัก ห้าหกชั่วโมงหรือว่าเจ็ดแปดชั่วโมงแล้วก็พักผ่อน
อ๋อ
นอนสักชั่วโมงสองชั่วโมงพอได้ตื่นตัวก็ไปต่อครับง่วงก็จอดนอนใหม่
เมื่อก่อนนี้เราสามารถขับรถจากบ่อหานมาเชียงของได้เป็นรถไทยเลยใช่ไหมครับรถบริษัทในไทย
ครับ ครับ
ทุกวันนี้เขาไม่ให้ไม่ขับไง
ไม่ให้เข้าแล้วครับตั้งแต่พิษโควิดนะครับอ๋อช่วงแรกรถจีนเขามาเลยมาอยู่ตรงบ่อเต็นมาช่วงหลังพอเจอพิษ
นะฮะ ครับ
เศรษฐกิจโควิดนี่คือลาวก็ออกรถมาแล้วไปลากมาจาก
อ่า
ต่อจากรถจีนอีกทีแล้วมาส่งที่
เชียงของ
เชียงของครับถ้าเกิดว่าเป็นตู้รถไฟจะมีรูป
ครับ อย่างนี้คือตู้รถไฟเลยใช่ไหม
ครับครับเขามาทีก็
ฮะ
สามสี่สิบตู้ครับ
จากจีนทุกวันนี้นะฮะ
ครับ
บริษัทไทยอย่างการรถที่ คุณสงกรานต์ขับเนี่ยเป็นของคนไทยหรือยังไงครับ
ครับ เท่าแก่เป็นคนจีนนะครับลูกลูกเขาเป็นคนไทยอยู่
เป็นคนจีน อ๋อ มีรถกี่คันเนี่ยประมาณ
สี่ร้อยกว่าคันนะครับ
สี่ร้อยกว่าคัน
<laughs> ตอนนี้
ครับ
เขาสั่งขึ้นมาสิบห้าคัน
เพื่อมารับผัก
ครับ
จากจีนนะ
จีนมาลาว
ครับ
แล้วเราก็ขนไปตลาดไทยก็มีมักกะลี่
ครับ
ผักกาดแก้ว
อ๋อ
ดอกกระหล่ำ
ครับ
พวกถั่วลันเตาอะไรเนี่ย
อ๋อเหรอจากนี้ไปตลาดไทยสักกี่กิโลยังไงฮะโดยเฉลี่ย
ประมาณหกร้อยกว่านิดๆครับ
ใช้เวลาเดินทางสักเท่าไหร่ฮะ
คืนกว่าๆครับ
คืนกว่า
สิบสี่สิบห้าชั่วโมงครับ
ที่มาเนี่ยเราติดรถเปล่ามาเลยใช่ไหม
ครับ
ไม่มีสินค้าอะไรมาเลย
ไม่มีครับ
มารับอย่างเดียวเลยเหรอฮะ
ครับเดี๋ยวอีกหน่อยก็คงน่าจะมีเพราะหน้าทุเรียนออกครับ
ไปยังไงฮะ อ๋อส่วนใหญ่นั่นทุเรียน
ครับ
สมัยที่ขับไปทางเชียงของเนี่ยแต่ละสินค้าไทยเราไปส่งด้วยไหมหรือว่ารับอย่างเดียว
ครับ ไปด้วยไปด้วยครับ
ส่วนใหญ่เป็นสินค้าประเภทไหนครับ
ทุเรียนลำไยครับ
ผลไม้เหมือนกันนะ
ครับ
มันมีข่าวอย่างนี้เขาบอกโหสินค้าพืชผักผลไม้จากจีนมา หมดถล่มทลายประเทศไทยจริงไหมจริงไหม
<laughs> ก็ ก็มันก็มีส่วนนะครับ
มีส่วนเนาะ
<laughs> ผมก็กินเบี้ยเลี้ยงเงินเดือน เก้าพันห้าร้อย ครับเบี้ยเลี้ยง ก็อยู่กิโลละบาทครับ
เบี้ยเลี้ยงกิโลละบาทก็เยอะเหมือนกันนะเยอะไหม <laughs> ไม่เยอะเหรอ
ก็ไม่เยอะไม่เยอะ <laughs> พออยู่ได้ครับ
อ๋อหมายถึงว่าทั้งไปทั้งกลับ
ครับ
สมมติว่าหกร้อยกว่ากิโลไปกลับก็พันสอง
ครับ ครับ
อ๋อไม่พอเนาะ
เศรษฐกิจแบบนี้มันก็
ครับ
ต้องรัดเข็มขัดเอาครับ
อืม